มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมาพูดถึงเรื่องนะครับ มีกุญแจดอกเดียวนะครับทำไมถึงทำเพิ่มนะครับ กุญแจตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ W211 นะครับ เป็นดีประมาณ 2,500 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวนะครับ ไม่ควรละเลยนะครับ ถ้าเหลือดอกเดียวควรทำเก็บเพิ่มไว้ ถ้าหายหมดท่านจะจ่ายค่อนข้างสูงนะครับ เหมือนเฉกดำเส้นนี้นะครับคันนี้เลย เนี่ยเป็นน้ำเต้าดำนะครับ แล้วก็น่าจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของ กรอบมาแล้วนะครับ เสียบเข้าไปค่อนข้างฝืดไม่พอนะครับ แต่ตอนที่เราโปรแกรมดอกไม้ให้ลูกค้าจะเป็นสไตล์ modern นะครับเป็นรุ่นใหม่เป็นโครเมียมน้ำเต้าแบบนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามพกพาสะดวกนะครับ และที่ใช้งานได้เต็มระบบเต็มฟังก์ชันนะครับอ่ะของลูกค้ากดเลยทดสอบเลย ล็อกดึงก่อนดึงก่อนมา กดล็อก โอเคของเรานะครับล็อกวางไว้นี่เลย นะครับ กดล็อกอีกทีหนึ่ง ล็อก กดล็อกมา test สตาร์ทกันเดินเข้ามาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเดินเข้ามานะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเหยียบเบรกเสียบกุญแจเข้าไปนะครับดูตำแหน่งเกียร์ P I T R โอ้ประตูเขาไม่มีตัวนี่นะ กันเลยหลุดไปแล้วนะครับโอเคก็เครื่องสวิตช์สตาร์ทติดแน่นอนนะครับติดเรียบร้อยนะครับ ดอกเดิมก็ยังใช้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ดอกเดิมตัวนี้ครับ เสียบเข้าไป นะครับ ITR ติดทั้งคู่ นะครับ ก็สามารถใช้ได้ปกตินะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจทุกรุ่นทุกยี่ห้อโทรมาครับ 0838978964 นะครับ ช่างกุญแจเอชินนี่นะครับ เบอร์นี้เลยบริการทั้งในและนอกสถานที่มา นี่เลยครับ 0838978964 นะครับ เรื่องกุญแจไว้ใจเหล่ามี2สาขา3สาขานะครับโลตัสบางใหญ่โลตัสลาดพร้าวโลตัสคลอง7โน่นเลยครับแพนมาที่ร้านเลยด้วยครับโน่นเลย นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อจบทุกที่เรามาครับพอแล้วครับ